ความรุนแรงไม่เคยให้ประโยชน์ใครขนาดจับมือยังมีเรื่อง สุดท้ายทั้งคอนเต้และทูเคิลตกงานทั้งคู่ เมื่อโกกับคานช่วยกัน ไม่มีอะไรจะเหนียวไปกว่านี้อีกแล้ว กองเชียร์ไทยอยากจะก้าวไกลเป็นกองเชียร์เบอร์หนึ่งของโลก Shot เด็ดพรีเมียร์ลีก by แชมป์จัดไป 13 Shot เด็ดบอลอังกฤษฤดูกาล 2023 ครับ วันนี้ผมจะไม่มาทำ Shot เด็ดแบบปกติ ส่วนใหญ่เขาจะเป็นชอบเบอร์ 10 ผมไม่เอา 10 แล้วคนส่วนใหญ่จะบอกว่าต้องเป็นประตูอย่างเดียวไม่จำเป็นครับ เราจะไม่เอาเลข 10 เราจะไม่เอาแค่การยิง เพราะ Shot เด็ดเป็นอะไรมากกว่าการยิงประตู มันต้องเป็นอะไรที่แบบเป็นบทเรียนให้กับเรา สร้างแรงบันดาลใจ inspiration ให้กับเรา และที่สำคัญที่สุด ดูให้จบ มี Shot เด็ดอันดับหนึ่ง ถ้ากองเชียร์ไทยอยากจะก้าวไกลเป็นกองเชียร์เบอร์หนึ่งของโลกคำตอบคือ Shot เด็ดสุดของบอลอังกฤษที่ไม่เกี่ยวกับการยิงประตู จัดไป เริ่มจาก Shot 13 ลิเวอร์พูลเวรกรรมมีจริงเยอร์เกนคล็อปผู้จัดการนกแดงดีใจแรง วิ่งไปสะใจบวกประชดใส่กรรมการตะคริวกินตูดซะ <laughs> เชลซีสเปอร์ฉาวซะ ความรุนแรงไม่เคยให้ประโยชน์ใครขนาดจับมือยังมีเรื่อง คนใส่หมวกบอกจับมือมันต้องมองหน้าไม่งั้นไม่สุภาพ คนซ้ายบอกไอ้กำมือแรงไปทำไม สุดท้ายทั้งคอนเต้และทูเคิลตกงานทั้งคู่ เพลียมากกับคำว่านจนกลคริสเตียโนโรนัลโดคือจอมเป๊ะเละฮะ นานๆจะโชว์ความไม่เป็นมืออาชีพไม่ได้ลงใช่ไหมออกจากสนามก่อนเกมจบแอ้งเลย ย้ายจากแมนยูไปซาอุดีกว่า วาลฟาสกลายเป็นนักบอลประวัติศาสตร์คนที่ 4 ของพรีเมียร์ลีกที่ยิงประตูตัวเอง2 โกลส์ในเกมเดียว เอเวอร์ตันลูกอมแบล็คพิงค์สะดุดส่งตัวปรบมือรัวรัวเดมารายเกรย์จัดไปใส่แมนซีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ รอดตกชั้นฉิวเฉียด ยิงยังไงให้กองเชียร์ตรงข้ามให้ใจฮูลิโอ เอนซิโซ จัดไปไบรตันเปิดบ้านยันแชมป์แมนซี 1-1 ดูให้ดีครับขนาดแมนซีคนใส่แว่นชุดเทาคนนี้นะฮะดูนะครับปรบมือก่อนบอล kiss net อันดับ 7 ดูการซัดผ่านจราจรแออัดวิลเลียนซัดยัดผ่าน7แนวรับ มาดู Shot เด็ดสุดของกองกลางค่าตัวสูงสุดสิงโตเอนโซโอ้โหชิปสายรุ้งปั้นเพื่อนปังแต่สิงเชลจบ ไม่ปังที่ 12 ซนฮึงมินปีโคเรียนมีฤดูกาลที่ลำบากครับซีซั่นก่อนเป็นดาวซันโวจัดไป 24 ปีนี้ลดลงมา 10 แล้ว 8 นัดแรกยิงไม่ได้แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นครับเมื่อหนทางมันยาก ความเชื่อยังต้องมี แล้วดูครับหลังจากจัดไม่ไปดูประตูแรกของซีซั่น very very งดงาม และพี่น้องดูครับเมื่อความมั่นใจมาลูกแรกนี่ยิงด้วยขวา Shot ต่อมาซ้าย หลังอัดอั้นมานานซนจัดไป 3 ลูกซะ นักเตะจากเอเชียที่เฉิดฉายสุดก็คือคาโอรุมิโตมะปีกแจแปนิสที่ฤดูกาลนี้ซัดถึง 10 goals พาไบรตันจบสูงถึงที่ 6 Number 3 ฟาเบียนชาจัดไปพาทีมโปรดอดีตนายก
จัดไป
นิวคาสเซิลจบสูงถึงที่ 4 กุนโดกันคือผู้เล่นแห่งซีซั่น German midfielder คนนี้เหมา 2 พาเรือใบแมนซีชนะ 10 นัดรวดในลีก และหลังจากพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกุนโดสร้าง history ยิงประตูเร็วที่สุดในรอบชิง FA คัพใช้เวลาแค่ 12 วิ และนัดนั้นเขาเหมา 2 แมนซีคว้า second trophy และ 7 วันต่อมาเขาก็ชูถ้วยแชมป์แห่งยุโรปแชมเปี้ยนส์ลีก 3 แชมป์ในซีซั่นเดียว และเขาทำในสิ่งที่สง่าที่สุดครับอำลาทีมณจุดสูงสุดสถานีต่อไปบาร์เซโลนา
แชมป์จัดไป
เมื่อโกกับคานช่วยกันไม่มีอะไรจะเหนียวไปกว่านี้อีกแล้ว อยากให้โลกนี้สวยงาม เสียงเชียร์เวลาโกเซฟต้องก้องกังวานดังกว่า หรือดังเท่ากองหน้ายิงประตู The celebration, the cheers when goalkeeper save should be as loud or louder than when a goal is scored. Together, let's
JudPai.
สปาย
จัดไป และคืนพฤหัสนี้ 5 ทุ่ม 45 เจอกันใหม่ช่อง 36 เป๊ป กวาร์ดิโอลากำลังมีเรื่อง เขาไม่ได้เป็นขวัญใจของทุกคนในทีม ผมจะพาทุกท่านเข้าห้องผ่าตัด เราจะหั่นสมองของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเปิดหัวออกมา แล้วคุณจะพบความจริงที่น่าตกใจ ตอนนี้วงการกีฬามีนักกีฬาจากประเทศที่พี่น้องจะไม่เชื่อว่าตอนนี้กำลังครองโลก
แชมป์จัดไป
ใครใช้ซิมทรู ดูคลิปไฮไลท์ และคลิปพิเศษจากพรีเมียร์ลีกฟรี คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้หรือสแกนได้เลย